Shopee จับมือสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน สนับสนุนถ้วยรางวัล The ASEAN Club Championship Shopee Cup ซึ่งเป็นครั้งแรกสำหรับการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ระหว่างสโมสรในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อชิงแชมป์สโมสรฟุตบอลแห่งอาเซียน พร้อมเชิญแฟนๆนักบอลสโมสรเข้าร่วมงานเชิญถ้วยรางวัล ภายในงานจะมีการแสดงที่น่าสนใจ พร้อมทั้งการจัดแสดงถ้วยรางวัล Shopee Cup ที่ถูกออกแบบและสร้างขึ้นโดยช่างฝีมือระดับโลกจากโทมัสไลท์แฟนบอลจะมีโอกาสได้ชมและถ่ายรูปกับถ้วยรางวัล Shopee Cup และยังมีช่วงเวลาพิเศษ Meet and Greet กับนักเตะจากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดที่จะมาร่วมสัมภาษณ์บนเวทีภายในงานด้วยค่ะ นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมให้แฟนๆ ได้ร่วมสนุก เพื่อชิงรางวัลสินค้า Shopee Cup สุดพิเศษ เปิดโอกาสให้แฟนบอลเข้ามาสัมผัสกับถ้วยรางวัลของจริงด้วยตัวเอง ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาที่สเฟียร์แกลเลอรี่ชั้น 2 ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ Shopee ครับที่จัดถ้วยใบนี้ขึ้นมา เพื่อให้ ทีม ในอาเซียนเข้ามาได้ พิสูจน์ว่าใครจะคือเบอร์หนึ่งของอาเซียน ก็ บุรีรัมย์ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้ถูกรับเชิญในรายการนี้ครับผมก็เป้าหมายของเราแน่นอนก็ต้องการที่จะเป็นแชมป์ถ้วยนี้ในสมัยแรกให้ได้ครับ
ฝั่งบีจีบ้างครับ
ครับก็ เป็นเกียรติสำหรับสโมสร BG ปทุมนะครับแน่นอนว่าทุกคนก็เฝ้ามองทีม ทั้งบุรีรัมย์ทั้ง BG อยู่ครับแน่นอนว่า มันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้พิสูจน์ตัวเองเพราะทั้งสองทีมอย่าง BG ปทุมแล้วก็บุรีรัมย์เองก็เป็นตัวแทนของประเทศไทย ซึ่งเราก็อยากเอาถ้วยนี้กลับมาอยู่ในทีมของเราให้ได้ครับ
ด้วยความที่มันเป็นถ้วยระดับอาเซียนครับมันมีความกดดันของทั้งสองสโมสรไหมว่าแบบเราต้องเป็นแชมป์ให้ได้เพราะว่าแฟนบอลชาวไทยเองก็คาดหวังว่าเราต้องได้แชมป์อะไร
ก็ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็แน่นอนครับ เพราะว่าใครๆก็มองว่าบ้านเราเป็นลีกอันดับหนึ่งของอาเซียน ก็แน่นอนมันกดดัน แต่ว่า เราก็ประมาทไม่ได้ เพราะว่าทุกๆทีมทุกๆสโมสรในอาเซียน เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อที่อยากจะก้าวผ่าน ทีมของเราและลีกของเรา ก็แน่นอนเราก็ต้อง พิสูจน์ตัวเราเองว่าลีกของเราแข็งแรงที่สุดในอาเซียนครับ
ความพร้อมของ BG นะครับ ความพร้อม
ก็ทีมของเรามีความพร้อมสูงมาโดยตลอด มันก็มีช่วงเวลาที่มีช่วงเวลาของทีมที่มีผลงานไม่ดี แต่สุดท้ายแล้วพวกเราก็จะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆครับ เพราะพวกเรามีความตั้งใจที่จะเป็นแชมป์ถ้วยนี้ให้ได้
ครับก็ส่วนบุรีรัมย์เองก็แมตช์แรกเราพลาดท่าไป ผมคิดว่าในแมตช์ต่อๆไป ก็คิดว่าทีมของเราน่าจะ ทำได้ตามเป้าหมาย เพราะว่า ก็ต้องวางแผนให้ดี เพราะว่าปีนี้เรามีหลายรายการที่เราจะต้องเล่น ผมคิดว่าแมตช์ต่อๆไป ทีมของเราจะเก็บชัยชนะได้ในทุกๆเกมครับ
รายการนี้เป็นรายการใหญ่ระดับอาเซียนครับและเป็นรายการแรกของพวกเรา พวกเราก็อยากจะทำผลงานให้ดีที่สุดและเอาถ้วยกลับมาอยู่สโมสร ให้ได้ครับ
พี่แชมป์พูดมั้งพี่ <laughs> แชมป์มาเลย
ต้นพูดดิ
ครับก็ อยากฝากแฟนบอล ประเทศไทยของเราทุกคนนะครับก็ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ BG ก็จะแข่งขันในการ Shopee ครับก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลนะครับเข้ามาให้กำลังใจในที่วันที่พวกเราเล่นในบ้านแล้วก็วันที่พวกเราออกไปเยือนก็เข้ามาให้กำลังใจที่หน้าจอกันเยอะนะครับ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์
ก็
BG Channel
ขายของนะ
ใครกูขายแล้ว